สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ดูเห็ดพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เห็ดดี เห็ดละโงกเหลืองด้วยซ้ำ
กันเอาดอกบานเฮ้อโต เอ้ย กันเอาดอกบานเฮ้ออีแจ๋วเนาะ
เห็ดละโงกเหลืองด้วยซ้ำครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับบ่าวต๋อยกกอกครับผม
กันได้
โอ้ย
กันได้สาม
ทำไมเยอะจังเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก
เฮ้ย อย่าเหยียบเด้อ
โอ้ แม่นเพิง แม่นเพิง โอ้ย นี่ นี่เหยียบซ้ำ โอ้
กันทุ่มฮอดทางแล้วกันยังโทรหาโตได้ นี่
นี่
กว้างนี่
โอ้ย บ่าวต๋อยเหยียบพังหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย เหยียบพังเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง บ่าวต๋อยเหยียบพังเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้ย นี่ เห็ดทั้งนั้นเลย แถวนี้นี่ห้ามเหยียบเลย ป๊าดโธ่ นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ เยอะมากครับผมพ่อแม่พี่น้อง เห็ดบ้านกกอกเยอะมาก
มันมีช่องในไลฟ์สดมันจ้ะ
เอานะ พ่อแม่พี่น้องนี่ มา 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 พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ทำไมเยอะจังเลยนี่เห็ดเนี่ย นี่ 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 เห็ดบ้านกกอกทำไมเยอะแบบนี้
เฮ้ย แล้วก็ถ่ายคลิปก่อน
เออ เออ จะคุยเผื่อยามนี้ ถ่ายคลิปก่อน เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เยอะมากเลย เยอะมากเลยพ่อแม่พี่น้องนะ
เอาละ มาเจอเห็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ เห็ดละโงกค่ะ อ้าว เหยียบละมะอันนั้นนะ
ยัง
เนี่ยเหยียบเลย
เออ เหยียบเลย
โอ้ย ตีนเจ้านี่ นี่นะคะ บ่าวต๋อยเหยียบไปแล้ว
โอ้ย เหยียบหมดเลย
เมื่อวานสวรรค์ก็มาเอาตรงนี้นะคะ
โอ้ย เหยียบหมดเลย มีแต่เห็ดทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องนะ เห็ดทั้งนั้น
นี่เนาะค่ะ เห็ดเนาะ แล้วก็นี่ นี่นะคะ เห็ดละโงกทั้งนั้นเลยค่ะ
ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องนะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยแถวนี้ นู่นนู่นนู่นก็มี
เดี๋ยวสวรรค์จะเก็บเห็ดนะคะ เจ้าก็ตั้งเบิ่ง
ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เก็บเห็ดก่อน เออ เดี๋ยว
ตั้งไว้เจ้านะ
เออ ดู
ตั้งกล้องไว้
ดูสาววันเก็บเห็ดก่อนนะครับผม มาเจอป่าเห็ดใหญ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ป่าเห็ดใหญ่ ดู ดู ดูเห็ดนะ โอ้ย ทำไมเต็มกระหยังกระตาจังเลยพ่อแม่พี่น้องนะ บ้านกกอกเรียกกระหยังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาอยู่กับสาววันนะครับ จอมหาเห็ดของบ้านกกอกพ่อแม่พี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ FC โอ้ย ถือมีดว่าซั่น เขาห้ามเอามีด
เออ ห้ามเอามีดเข้าใกล้พ่อแม่พี่น้องนะ
เขาห้ามเอามีดเข้าหน้าจอเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เอาเลยนะครับผม ดูก่อนนะครับ ดูการเอาเห็ดของสาววันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เก็บด้วย เก็บด้วยคุณวันเพ็ญนะครับ พี่บ่าวต๋อยเก็บเห็ดได้ แต่ดอกเดียว แต่เหยียบเห็ดไปเป็นร้อยๆ ดอกเลย ฮ่า นะครับ เอา ทำไมพูดความจริงจังเลย เขินนะ คุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟชาตรีเขินก็เป็นนะ คนหนึ่งชอบเขินนะ จะบอกให้ เห็ดนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราเอาไม่เป็นน่ะ มันจะไม่เกิดอีก พ่อแม่พี่น้องนะ เพราะว่ามันสูญเสียสปอร์ไป ต้องให้คนที่เอาเป็นนะพ่อแม่พี่น้องนะ เอาเห็ดถึงจะเอาได้ ทำไมได้เยอะแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะ ได้เยอะมากเลย ตรงนี้เป็นป่าเห็ดนะ
เก็บเห็ดอยู่นะคะ
ออนซอนนะครับ คุณอรณีนะครับผมคุณอรณีออนซอนนะทีนี้ สวัสดีครับผม ป้าดเยอะแท้นะครับ คุณอรสานะครับผมเยอะนะจะบอกให้
สวรรค์ไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะวันนี้
สาววันมัวแต่เก็บเห็ดเต็มกระหยังกระตา ไม่ค่อยได้ไลค์เลยพ่อแม่พี่น้องนะบ่าวต๋อยมีแต่ไลค์นะไม่มีเห็ดเอาอยู่นี่เอาอยู่นี่ก่อนวัน เอาอยู่ทางหลังนี่ก่อนได้เหยียบ
มีเม็ด มีเม็ดเห็ด
เหรอ
ละโงกอะไร
บ่
เบอร์
นึกว่าเห็ดละโงกดูสาววันเอานะพ่อแม่พี่น้องนะดูสาววันเอาเรา มาดูโอ้ยดอกใหญ่จังเลยนะนั่นดอกใหญ่มากพ่อแม่พี่น้องโอ้โห ดอกดูโชว์โชว์โชว์
นี่นะคะ
นี่โชว์หน่อยพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้โหทำไมใหญ่จังเลย ไม่มีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องดอกจูมใหญ่ยาวโอ้ยเยอะแยะมากมายพ่อแม่พี่น้อง ทำไมเป็นแบบนี้จนล้นกระหยังกระตาหมดเลยพ่อแม่พี่น้องนะ จนล้นเลยจนล้นเลยเดี๋ยวดูก่อนไปเรื่อยๆก่อนดูไปเรื่อยๆก่อน โอ้ยบ่าวต๋อย คนน่ะเต็มแถวนี้นะ
บ่
<laughs>
เพิ่มมา
ยายกึมยายปาน แล้วก็นั้น
เจ้าได้อยู่เดินทางกันแหละ
เขาก็ได้อยู่ดอกว่าสองดอกสามดอก
นั่งนู่นเถอะไปเพื่อมัน
นั่น เยอะเห็ดละโงกแท้ เอามาดูเก็บเห็ดกันพ่อแม่พี่น้องมาดูเก็บเห็ดกัน
สวรรค์เก็บเห็ดก่อนนะคะ ว่า สวรรค์ก็ ถือไม่เก่งนะคะเนาะนี่เด้อค่ะเห็ดอันนี้เห็ดป่าเด้อค่ะพี่นุคะเข้ามาช่องบ่าวต๋อยหรือเปล่าคะอันนี้เห็ดป่านะคะพี่นุเขาไม่ได้ปลูกเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เตือนสวรรค์เนาะค่ะเนาะพอดี
นี่
เห็ดก็ อยู่ในป่านะคะ แถวนี้ไม่มีการปลูกเห็ดนะคะ
มีแต่ของอาจารย์แบนที่ปลูกเห็ดเอาชมไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อชมไปก่อน สวยๆงามๆนี่ชมไปก่อน
เฮ้ยโทรศัพท์คอยบ่
เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องพี่
เครื่องเจ้าบ่
เอานะครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเห็ดเยอะมากพ่อแม่พี่น้องล้นกระหยังเลยนะไปดูมาดูไปเรียกคนมาดู เดี๋ยวนี้เลยมาเจอป่าเห็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องนะบ่าวต๋อยโม้ไปโม้มาแต่สาววันเห็น
อ้าวแล้วสวรรค์หาเห็ดนี่บ่าวต๋อยยืนอยู่ตรงถนน
ยืนขี้โม้อยู่อ๋อ มาพ่อ
ถ้าไม่อยากหาเห็ด
นี่เดี๋ยว
ถ้าไม่อยากถ่ายคลิปบ่าวต๋อยก็ไม่มานะคะ
<laughs> เอามันก็ต้อง
ปกติไม่เคยมาค่ะมีแต่สวรรค์เวลาหน้าเห็ดหน้าผักหวานแม่ก็จะบอกว่าไปหาเห็ดเลยนะสวรรค์ก็มานะคะ
มีบ้าง
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะบ่น หาต่อนะคะ หาต่อค่ะ นี่หมู่มาหมู่
ล้นกระหยังกระตาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดู มาดู ถ้ามันเป็นแอ่งอะ
ย่างไปทางพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้นน่ะนะ แบบ แล้วคันแม่นเฮาเห็น
นี่ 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 ดู เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง แถวนี้ล่ะ
เดินผ่านแล้ว
อยู่แถวนี้ล่ะ อยู่แถวนี้
เมื่อวานนี้ค่อยเอาหม่องนี้ล่ะ
เดี๋ยว โอ้ ก็อันนั้น ดูก่อนพ่อแม่พี่น้อง ล้นกระหยังกระตาแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห 63 แล้ว ล้นกระหยังกระตาเลยพ่อแม่พี่น้อง ทำไมเยอะมากพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ทำไมเยอะแบบนี้ แถวนี้ล่ะ หาแถวนี้ก่อน นี่พ่อแม่พี่น้อง ทั้งสวยทั้งเด่นทั้ง โอ้โห
เป็นจูมอยู่เนาะค่ะเนาะ
มันเป็นจูม เป็นจูมอยู่ ดู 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 พ่อแม่พี่น้อง ไม่อร่อยไม่หา ดู ดูนี่ บ่าวต๋อยได้เด้อ ดอกนี้ดอกเดียวพ่อแม่พี่น้องนะ วันนี้
ได้ดอกเดียว
เอ้ย หายากนะพ่อแม่พี่น้อง ของหายากนะจะบอกให้
หายากนะที่บ่าวต๋อยจะเห็นแหม เมื่อวานนี้นะค่อยเอามานี่
ป๊าด เต็มตะกร้าเลย เออ ใช่พี่พะเยา ไม่เต็มนะไม่ได้นะ วันคนบ้านกกอกเสียหายนะพ่อแม่พี่น้องนะ บ่าวต๋อยต้องร้องเพลงเพื่อความจริงในใจ เออ คุณการ์ตูนนะ เออ ใช่ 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 ความจริงในใจร้องเลย เป็นแบบนั้น เห็นเราซึ้งสะงะแล้วมาตู่เรา โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ได้ มาโพดมาโพยหลายแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วนหาแถวนี้แล้ว ฮู้จักแนวนี้เชียว แล้วก่อนวนหาแถวนี้พ่อแม่พี่น้องได้เยอะแล้ว วนหาแถวนี้ก่อน สาววันนะได้เยอะ เขาสั่งมาแล้วนะครับผม เขาสั่งมาจากเมืองสกลแล้วครับผม บอกว่าโอเคเลย เขาบอกว่าเขาอยากกินวันนี้ ต้องเอาไปส่งเขาวันนี้พ่อแม่พี่น้อง ได้เยอะเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ล้นกระหยังเลยนะ บ้านกกอกเรียกกระหยังพ่อแม่พี่น้องนะ ภาษาไทยเรียกตะกร้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เว้านำยากเนาะ ภาษานี่ก็ได้ เดี๋ยวเราหาเลาะไปเรื่อยๆ ถ้างั้นพ่อแม่พี่น้อง หาเลาะไปเรื่อยๆ เรา ยายจำลองหาแถวนั้นก็มีละเอียดดอกซะนะ เออ แม่น เลาะวนไปวนมานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วนไปวนมาแถวนี้แหละเรา สวัสดีครับ โอ้ย มาเยอะจังเลย โอ้ย ขอบคุณครับ มา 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 เมื่อกี้นี่ 80 ลดลงมาเหลือ 54 โอ้ หรือ 84 นี่ โอ้ ตาลายแล้ว สงสัย 84 เนี่ย มา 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 พ่อแม่พี่น้องนะ มา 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 เยอะๆ เลยนะครับผม เอานะครับผม บ่าวต๋อยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ไม่ลงไลฟ์นะครับผม ยังไงเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยหน่อยเด้อครับ คลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ